เขาอ้อมเต็มแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าทุกคน บ๊ายบาย เออจำได้ว่าคราวก่อนที่ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง woke ของ Disney ไปอะนอกจากเรื่อง Little Mermaid แล้วยังมีเรื่องอะไรอีกเรื่องหนึ่งวะ Disney ก็กรอกน้ำยาเช็ดกระจกใส่ปากกูด้วยการปล่อยตัวอย่างหนังเรื่อง Peter Pan and Wendy ไอสัตว์เอ้ย หลังจากคราวก่อนที่เรานั่งดู live action ของ Little Mermaid ไปเนี่ย ก็รู้สึกว่ามัน woke น้อยเกินไปหน่อยทำให้รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตแม่งมีความสุขมากเกินไปเลยอยากหาอะไรที่เครียดใส่ตัวหน่อยดีกว่า หลังจากที่เล่น Dota ไปละ3เกมทำให้รู้สึกตอนนี้ชีวิตเส่งเคงกำลังได้ที่แล้ว ก็ลองเปิด Disney Plus ก็ไปเจอหนังเรื่องหนึ่งที่จั่วประเด็นไว้ แล้วไม่ได้สานต่อไปเลยก็คือ Peter Pan and Wendy แม่งเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ กูไม่รู้เรื่อง กูไม่รู้เรื่องเลยอะเอาเป็นว่าเราเปิดไปแล้วอะเราก็ต้องมารับผิดชอบกันหน่อยละกัน ว่าหนังเรื่องนี้มันจะเป็นยังไง เลยเรื่อง woke ที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย วันเนี้ยเราจะมาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหน แล้วคุณพร้อมที่จะโดน educate แล้วหรือยังล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดู Peter Pan and Wendy ที่ฉายใน Disney Plus กันเลยครับ เรามาเริ่มจากเนื้อเรื่องย่อก่อนเลยแล้วกันนะครับหนังมันก็จะเล่าถึงเวนดี้ จอช และก็ไมเคิลสามพี่น้องครอบครัวผู้ดีประเทศอังกฤษ ที่ตัวพี่เวนดี้เนี่ยกำลังจะต้องไปหอพักนักเรียน แต่ตัวเองอ่ะไม่อยากไปเลย อยากอยู่สนุกกับน้องๆ มันก็บ่นว่าถ้าโตขึ้นแล้วกูไม่ได้เล่นสนุกสนุกกับน้องๆ กูไม่โตดีกว่า มันก็เลยถูกปีเตอร์แพนชวนไปในโลกเนเวอร์แลนด์ โลกที่มีแต่ความผจญภัยและไม่มีทางโตจากเดิม แต่พอไปถึงก็จะเจอกับกลุ่มโจรสลัดของกัปตันฮุกที่ต้องการทำลายล้างกลุ่ม The Lost Boy ที่เป็นกลุ่มลูกกระจอกของปีเตอร์แพนและฆ่าปีเตอร์แพนด้วย ทั้ง 4 คนก็เลยต้องร่วมมือกันปราบกัปตันฮุกและเรียนรู้ที่จะเติบโตกันเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันนะครับ อ่ะก่อนอื่นขอบอกเลย สิ่งแรกที่คิดหลังจากที่ดูจบเลยนะ คือหนังแม่งน่าเบื่อชิบหายเลย ฉากแอคชั่นไม่สนุก ในหนังมันมีฉากฟันดาบต่อสู้กันระหว่างปีเตอร์แพนกับกลุ่มโจรสลัดกัปตันฮุกนะ แต่ดูแล้วมันเหมือนพ่อลูกฟันดาบกันมากกว่า มันฟันกันเหยาะแยะเหยาะแยะมากเลย นี่แน่นี่แน่ชิบหาย นักแสดงไม่แสดงไม่ชวนดูเลยอะมีแค่กัปตันฮุกคนเดียวที่เล่นดีเกินหนังไปมาก CG นี่เข้าขั้นวิบัติเลย ไม่สมกับการเป็น Disney ที่ทุ่มทุนสร้างเยอะๆเลย ฉากบินบางฉากค่อนข้างลอย แต่ที่น่าที่สุดน่าจะเป็นหน้าของทิงเกอร์เบลเนี่ยแหละ คนทำ CG เก่งนะ แป้งไม่ได้ทา แต่หน้าลอยได้ไงก็ไม่รู้ ทุกครั้งที่โผล่มา มันเหมือนมันไปแปะอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้สึกเหมือนตัวละครมันอยู่ตรงนั้นเลย ส่วนตัวจระเข้ที่เป็นตัวตบมุกในเวอร์ชันการ์ตูนก็กลายเป็น CG ไปเหมือนกัน แต่แทนที่มันจะโผล่มาเยอะ มาเป็น slapstick เหมือนในการ์ตูนน่ะกลับกลายเป็นออกมาฉากเดียวแล้วเป็น CG ที่ไม่ค่อยเนียนด้วย ในแง่ของ CG แม่งโคตรผิดหวังชิบหายเลย Disney แม่งลดงบตรงนี้ไปเยอะมากจนกลายเป็นเหมือนหนังเกรด B ไปเลยอ่ะ ก็เข้าใจแหละว่ามันไม่ใช่หนังโรงอ่ะ แต่มึง Disney อ่ะมันควรจะมีมาตรฐานกว่านี้นะเว้ย แต่มันก็ไม่ได้ว่ามีแต่เรื่องด่าอย่างเดียวนะเว้ย เรื่องฉากเรื่องภาพแม่งสวยนะ ส่วนตัวชอบฉากที่เข้าไปในเนเวอร์แลนด์เว้ย เพราะว่าแม่งใช้แสงสีสวยดี แล้วฉากแต่ละฉากที่เข้าไปหลังจากอยู่ในเนเวอร์แลนด์แล้วอ่ะ มันเลือก location ดีมาก แต่มันไม่เข้ากับปีเตอร์แพนอ่ะ มันดูโล้นๆต้นไม้น้อยๆ อารมณ์เหมือนดู The Lord of the Rings มากกว่า มันดูไม่ป่าเหมือนหนังปีเตอร์แพนเรื่องอื่นที่มันมีฉากออกป่าๆมากกว่านี้อ่ะ มันดูว้าเหว่อ่ะ อารมณ์เหมือนผู้กำกับอยากให้หนังมันออกมาเป็น dark fantasy มากกว่าเป็นแฟนตาซีสำหรับเด็กที่ปีเตอร์แพนมันเป็น ยิ่งบวกกับเรื่องแสงที่ออกมามืดๆในหลายๆฉากด้วยแล้วอ่ะ มันยิ่งทำให้ดูเหมือน dark fantasy หนักขึ้นไปอีก ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่มันไปไม่สุดแล้วมันไม่เหมือนกับปีเตอร์แพนที่เราเคยดูมาก่อนอ่ะ โดยปกติแล้วความเป็น dark fantasy ของหนังอ่ะ มันจะต้องมีความโหดร้ายเว้ย มีความน่ากลัวเว้ย อย่างเช่นเรื่อง Labyrinth อ่ะที่เป็น dark fantasy ที่เดวิดโบวีเล่นอ่ะ มันมีความเป็นพวกนี้อยู่เยอะเว้ย แต่เรื่องนี้มันมีความน่ากลัวแบบนั้นเลย ทีก็เบลหน้าร้อยนี่นะเป็นความน่ากลัวเปล่าวะ เอาเป็นว่ามันคือเครื่องกลางเว้ย มันมีความเป็น dark fantasy แต่แม่งก็น้อยมากจนจะเรียกว่ามันเป็น dark fantasy เหรอ แต่จะเรียกว่าเป็นแฟนตาซีธรรมดาก็ไม่ได้ไงเพราะมันมีความเป็น dark fantasy สรุปมันเป็นเหี้ยเลยวะ ส่วนเรื่องการแสดงที่ผมตกใจเลยนะ แม่งลด cost นักแสดงชิบหายเลย ยกเว้นคนเดียวคือกัปตันฮุกที่เล่นโดยจูดลอ ส่วนคนอื่นนี่คือนักแสดง no name ทั้งนั้นเลย ยิ่งเด็กที่แสดงเป็นปีเตอร์แพนนั้นยิ่งหนักเลย ดาราเด็กในสังกัด Disney มีเยอะแยะนะ แต่ทำไมเอานักแสดงไม่มีประสบการณ์อะไรเลยมาเล่นเป็นตัวเอกวะมึงหาคนที่ดีกว่านี้มาเล่นไม่ได้แล้วเหรอ ยกเว้นอีวาแอนเดอร์สันที่แสดงเป็นเวนดี้ให้อีกคนหนึ่งแล้วกัน ที่เล่นออกมาได้อยู่ในระดับที่โอเค ไม่ได้แย่ไม่ได้ดีอะไรมากมายอ่ะ แต่คนอื่นนี่คือแบบมึงควรกลับไปเรียนการแสดงใหม่ด่วนๆเลย โดยเฉพาะฉากแอคชั่นอ่ะกูขอร้องเลย พวกมึงเล่นได้ห่วยเข้าขั้นเหี้ยเลยแหละ เออพูดถึงกัปตันฮุกแล้วขออวยนิดนึงแล้วกัน กัปตันฮุกกับกลุ่มโจรสลัดนี่ถือเป็นจุดเด่นของเรื่องเลยนะสำหรับผมผมว่าผู้กำกับมันรู้เว้ยว่าปีเตอร์แพนแม่งเขียนออกมาห่วย แสดงก็ห่วย ขายแม่งไม่ได้ แม่งก็เลยให้ airtime กับกัปตันฮุกซะเยอะเลย โดยการใส่ backstory ให้กับกัปตันฮุกมากขึ้นทำให้ตัวละครมี motif และมีความเป็นคนมากขึ้น มันเลยทำให้เราไม่ได้รู้สึกเหมือนตัวละครตัวนี้เป็นตัวร้ายอะไรมากมาย เออเว้ยมันอยากฆ่าปีเตอร์แพนกับเพื่อนเว้ยใช่ แต่เราก็อยากจะฆ่าพวกแม่งเหมือนกันอะเพราะตัวละครแม่งเฮงซวยชิบหายเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าเราอยากให้กัปตันฮุกเนี่ยชนะมากกว่าบวกกับจูดลอที่แสดงดีมากๆ จนต้องถามเลยว่านับงานนี้มันได้ยังไงวะ ออกมาฉากไหนก็ขโมยซีนนั้นไปหมดทำให้ทุกฉากที่ออกมาเราได้ดูการแสดงดีๆตลอด ยิ่งพอแสดงกับพวกกลุ่มโจรสลัดเรายิ่งสนุก คืออย่างนี้เว้ยหนึ่งใน message ของหนังอย่างหนึ่งก็คือการโตไปเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่โตไปแล้วอย่าลืมความสนุกในวัยเด็กก็พอ แต่กลุ่มของปีเตอร์แพนน่ะแม่งไม่ได้ทำอะไรสนุกสนุกๆเลย The Lost Boy แม่งมีฉากยิ้ม ฉากขำ แค่เฉพาะตอนที่ปีเตอร์แพนแม่งออกมาโชว์เทพแล้วก็หัวเราะแบบ <laughs> ฮ่าฮ่ากูเก่งจังเลย แต่ในทางกลับกันกลุ่มโจรสลัดมันมีความสุขตลอดเวลาเว้ย เวลามันเดินเรือแม่งหัวเราะ เวลามันคึกคักแม่งร้องเพลง เวลามันจะไปบวกกับปีเตอร์แพนแม่งเฮฮา มีการเล่นมุกตลอดเวลา พอดูจบก็สงสัยเลยเว้ยทำไมผู้ใหญ่ทุกคนไม่มีความสุขมากกว่าเด็กอีกวะ เห็นแบบนี้บอกเลยปีเตอร์แพนมึงโตเหอะ มึงจะมีความสุขกับตอนที่มึงเป็นเด็กเยอะเลยเว้ย กลุ่มแม่งเฮฮาขนาดนี้ดูสนุกขนาดนี้ทำไมไม่อยากโตแล้วเข้ากลุ่มแม่งวะ อ่ะ แล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกคุณอยากฟังมากที่สุด คือเรื่อง woke ของหนังเรื่องเนี้ย เรื่องมันมีการเปลี่ยนสีผิวของทิงเกอร์เบลกับการใส่ผู้หญิงลงไปในกลุ่มที่ชื่อว่า Lost Boy เว้ย แต่เอาจริงๆนะ แม่งแทบไม่ได้ส่งผลอะไรกับหนังเลย นอกจากมึงจะยัดเยียดความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใส่หัวกูแล้วอ่ะ มันไม่ได้เพิ่มหรือไม่ได้ลดอะไรที่ทำให้หนัง Peter Pan and Wendy ดีขึ้นหรือแย่ลงเลย คือง่ายๆในตัวทิงเกิลเบลเนี่ย นอกจากมันจะเปลี่ยนสีผิวจาก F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  เป็น 0 0 0 0 0 แล้วอ่ะ มันก็ตัวละครเดิม ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ขอถามคำถามเดิมแล้วกัน ว่าทำไมมึงไม่เอาอิลิเดนซ่ามาใส่แทนทิงเกิลเบลไปเลยวะ ส่วนการเอาผู้หญิงมาใส่ในกลุ่ม The Lost Boy เนี่ย มันก็แค่เอาผู้หญิงมายัดเข้ามา แต่ตัวบทกับนักแสดงดันแสดงเหมือนผู้ชายซะงั้นน่ะ มันไม่ได้ใส่ความ feminine ลงไปในตัวละครเลย ไม่ได้ใส่ปัญหาเวลาเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงอยู่ด้วยกัน ไม่ได้เพิ่มความ complex ไม่ได้เพิ่มความซับซ้อนให้กับกลุ่มเลย ว่าง่ายๆไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรกับการที่เอาผู้หญิงมาใส่ในกลุ่ม The Lost Boy เลย
So?
มึงใส่ผู้หญิงมาแต่ตัวละครมึงแสดงมาเหมือนผู้ชายเด๊ะๆเพื่อ คือคุณอาจจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่มีผลกระทบอะไรกับหนังเลยมันเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ถ้ามันเปลี่ยนแล้วมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรกับมันเลยอ่ะ มึงเปลี่ยนแล้วมึงไม่ได้เปลี่ยนเหี้ยอะไรเกี่ยวกับหนังเลยอ่ะ แล้วมึงจะเปลี่ยนเพื่ออะไรวะ เปลี่ยนเพื่อให้คนด่าเหรอ แต่ถ้าถามว่าตัวละครตัวไหนที่โดน woke ทำร้ายมากที่สุดอ่ะ ก็น่าจะเป็นไทเกอร์ลิลลี่เนี่ยแหละ ไทเกอร์ลิลลี่น่าจะเป็นตัวละครที่โดนเปลี่ยนไปเยอะที่สุดแล้ว แต่เปลี่ยนไหมห่วยลงซะงั้นเลย คืองี้เว้ย original อ่ะไทเกอร์ลิลลี่อ่ะเป็นคนที่สวยที่สุดในเผ่า มีคนมาจีบ มีคนมาขอแต่งงานเยอะแยะไปหมดเลย แต่แม่งไม่เอาเว้ย เพราะอีเนี่ยมันแอบไปชอบปีเตอร์แพนอยู่ มันก็เลยแอบอิจฉาเวนดี้กับทิงเกอร์เบลเว้ย ซึ่งพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ตัวละครมีความน่าสนใจของมัน และมีความสำคัญในเนื้อเรื่อง แต่ในเรื่องเนี้ยไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้มึงเขี่ยลงทิ้งถังขยะให้หมดเลย เพราะมันเซตให้ทิงเกอร์ลิลลี่อ่ะมันเป็นเพื่อนเป็นคู่หูเป็นอารมณ์ประมาณนั้นมากกว่า ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคนรักหรือว่ามีความรักอะไรกับปีเตอร์แพนเลย แล้วถ้าคุณเคยดูหนังภาคแอนิเมชันของ Disney อ่ะจะจำได้เลยเว้ยมันจะมีฉากหนึ่งอ่ะที่อินเดียแดงอ่ะมันต้อนรับปีเตอร์แพนเข้าเผ่า หลังจากที่มันไปช่วยทิงเกอร์ลิลลี่ออกมาจากกัปตันฮุก ถ้าคุณจำไม่ได้นะมันคือฉากเดียวกับที่จอร์จจะดูดบุหรี่เว้ยใช่เว้ยหนัง Disney มีฉากเด็กดูดบุหรี่เว้ยหนังสมัยก่อนกับหนังสมัยนี้ไม่เหมือนกันจริงๆแต่ในหนังภาคเนี้ยมันเอาฉากที่ไทเกอร์ลิลลี่โดนจับเป็นจอร์จกับไมเคิลแทน แล้วมันตัดฉากที่เกี่ยวข้องกับอินเดียแดงออกทั้งหมดเลย น่าจะเป็นเพราะการเมืองอเมริกาแหละที่กลัวโดนคนอินเดียแดงอ่ะมันด่า เพราะว่า represent เผ่าเขาผิด แต่มันก็ทำให้ทิงเกอร์ลิลลี่มีเหตุผลในการช่วยปีเตอร์แพนน้อยลงไปมากๆ จากตัวละครที่สวยๆที่แสดงถึงความหลากหลายและวัฒนธรรมของชนเผ่าในจักรวาลของปีเตอร์แพนกลายเป็นตัวละครหญิงที่เทพสัสๆเก่งเหี้ยๆแบบไม่มีเหตุผลอะไรนอกจากกูเกิดมาเก่งแค่นั้นเอง แล้วฉากเปิดตัวของทิงเกอร์ลิลลี่นี่แม่งโคตรติ๊งต๊องอ่ะ แม่งออกมาพูดภาษาท้องถิ่นอินเดียแดงเว้ย แล้วแม่งพูดอยู่คนเดียวทั้งเรื่อง แต่ทุกคนคือฟังแม่งเข้าใจหมดเลยยกเว้นไอ้สามพี่น้อง แต่พอมันคุยกับใครด้วยภาษานี้อ่ะทุกคนตอบแม่งกลับเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเว้ย คือแบบคิดแบบคนบ้านๆนะ สมมติคุณนั่งดูคลิปนี้อยู่ แล้วจู่ๆมีฝรั่งเข้ามาในบ้านคุณแล้วถามว่า "Hey you, where's the hole at?" คุณคงไม่ตอบเขากลับไปว่าไอสัตว์กูไม่พูดภาษาอังกฤษเว้ยแม่งไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่กูมันไปคุยกับพ่อแม่มึงนู่นหรอกจริงป่ะนี่แม่งก็เหมือนกันอะคนบ้าอะไรคุยกันคนละภาษาแล้วเสือกเข้าใจด้วยนะ แล้วเพราะความปัญญาอ่อนในการแสดงและความ woke ของหนังเนี่ยแหละ ถ้าเกิดคุณถามผมว่าผมจะให้คะแนนสักเท่าไหร่ดี ผมก็จะให้สักทวิตเตอร์เต็มอนิต้าซาคีเซียนแล้วกัน ถ้าคุณรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ woke ขนาดไหนนะ คุณจะรู้เลยเว้ยว่าทวิตเตอร์แม่งโคตรกระจอกเลยอะผมว่าหนังเรื่องนี้แม่งโคตรน่าเสียดายโอกาสเลยเว้ย หนังมันพยายามจะปรับให้เข้ากับบริบทสังคมในสมัยนี้ โดยการยัดความ woke เข้ามาในหัวเรา แต่น่าเสียดายที่มันไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์อะไรเกี่ยวกับความ woke ที่ใส่เข้ามาเลย ไม่ได้เพิ่มบริบทอะไรใหม่ๆ ไม่ได้ใส่ความแตกต่างของการเปลี่ยนสีผิวของทิงเกอร์เบล การใส่ผู้หญิงเข้ามาใน The Lost Boy ที่แทนที่จะเพิ่มมิติมันมากขึ้น กลับทำให้กลุ่มมีมิติน้อยลง แถมหนังแม่งน่าเบื่อสุดๆ การแสดงที่ไม่เอาอ่าว CG ก็ไม่ได้เรื่อง ถึงแม้มันจะมีข้อดีอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้วอะมันก็เป็นแค่หนังห่วยๆเรื่องหนึ่งที่ยัดความ woke เข้าไปเต็มที่ เพราะไม่งั้นจะไม่มีใครดูหนังแม่งแค่นั้นเอง คิดว่าถ้าเกิดว่าผู้กำกับอะแม่งมีงบเยอะกว่านี้สามารถ cast นักแสดงที่ดีกว่านี้ได้ แล้วไปลดการเมืองออก หนังมันจะสนุกกว่านี้เยอะเว้ย แต่ตอนนี้แม่งไม่ได้ต่างอะไรกับ Netflix Adaptation ยังไงอย่างนั้นเลย ลดเกรด ลด cost ลดไปเยอะมาก และเหี้ยที่สุดคือเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปเยอะมากจนสุดท้ายแม่งกลายเป็นหนัง woke ห่วยๆอีกเรื่องหนึ่งแล้วแม่งฉายใน Disney Plus ที่แม่งเพิ่งขึ้นราคาด้วย ถ้าคุณกำลังคิดว่าคุณจะ subscription Disney Plus เพื่อดู Peter Pan and Wendy คุณมา sub ช่องผมดีกว่าครับ คุณภาพคลิปแม่งน่าจะเสียเวลาดูมาพอกันกับหนังเรื่อง Peter Pan and Wendy เลย เออ พูดถึงเสียเวลา กูก็เสียเวลาทำคลิปนี้เหมือนกันนี่หว่า ไอสัตว์นี่กูไม่ทำแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย